กลับมาในช่วงที่สองของการแข่งขัน Reality Farmers Love Safety กันนะครับในช่วงนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับบรรยากาศการถ่ายทอดความรู้ในภารกิจที่สองของทีมพระนครศรีอยุธยาซึ่งในภารกิจแรกทีมพระนครศรีอยุธยานั้นสามารถกำชัยไปได้ก่อนและทำให้มีคะแนนนำทีมสุพรรณบุรีอยู่ในภารกิจที่สองนี้ทีมพระนครศรีอยุธยาจะสามารถทำได้ดีเหมือนในภารกิจแรกหรือไม่จะทำคะแนนทิ้งห่างออกไปหรือจะพลาดท่าให้กับทีมสุพรรณบุรีเราไปตามลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ
ถึงแม้ว่าการถ่ายทอดความรู้ในภารกิจที่หนึ่งของทีมพระนครศรีอยุธยาจะสามารถคว้า สามสิบ คะแนนเต็มไปได้ทำให้ได้เปรียบไปก่อนแต่จะเห็นได้ว่าในภารกิจที่หนึ่งที่ผ่านมาพวกเขามีปัญหาในเรื่องการติดต่อประสานงานและเวลาในการถ่ายทอดความรู้และดูเหมือนว่าจะเป็นปัญหาที่ยังแก้ไม่ตกสะสมมาจนถึงในภารกิจที่สองนี้แม่ก็ต้องลุ้นกันเหนื่อยแล้วครับสำหรับทีมพระนครศรีอยุธยาเพราะนี่ก็ใกล้เวลาในการถ่ายทอดความรู้เต็มทีแล้วล่ะครับแต่ยังต้องรอเกษตรกรที่กำลังเดินทางมาซึ่งก็ทำให้พวกเขาเริ่มถ่ายทอดความรู้ได้ช้ากว่าเวลาที่วางไว้เรียกได้ว่าเจอปัญหาให้ปวดหัวกันตั้งแต่เริ่มเลยล่ะครับแล้วตอนนี้ก็มาถึงเวลาที่ทีมพระนครศรีอยุธยาจะต้องถ่ายทอดความรู้ในภารกิจที่สองนี้แล้วล่ะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวพระนครศรีอยุธยาทุกทุกท่านนะครับ
แต่ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับคณะกรรมการทั้งสี่ท่านที่จะมาตัดสินในวันนี้กันครับ ท่านที่หนึ่งคุณชัยวัฒน์วัฒนชัยที่ปรึกษาอธิบดีกรมการข้าวจะมาคอมเมนต์ในหัวข้อเนื้อหาการอบรมถูกต้องสร้างสรรค์ ท่านที่สองดร.ปกรณ์สุจเรผู้อำนวยการแผนกอารักขาพืชบริษัท บี เอ เอส เอฟ ไทยจำกัด จะมาคอมเมนต์ในหัวข้อจำนวนผู้เข้าอบรมถูกต้องตามจำนวนและเงื่อนไข ท่านที่สามคุณสุรศักดิ์ซิมตระกูลกรรมการผู้จัดการบริษัทฟาร์มชาแนลประเทศไทยจำกัด จะมาคอมเมนต์ในหัวข้อการสื่อสารและการนำเสนองานท่านที่สี่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พนามาตรีวรรณกุลรองคณบดีคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จะมาคอมเมนต์ในหัวข้อความสามารถในการบริหารและควบคุมงานของทีมทำความรู้จักกับคณะกรรมการทั้งสี่ท่านไปแล้ว ตอนนี้ก็มาถึงการถ่ายทอดความรู้จากทีมพระนครศรีอยุธยากันครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับกับทีมพระนครศรีอยุธยา เชิญครับ
ก่อนที่จะมาพูดถึงเรื่องการทำนาเดี๋ยวผมมีอะไรให้ดูสักนิดนึงนะครับดูซิว่า พวกเราเนี่ยจะมองเห็นภาพแบบไหนกัน รูปอะไรครับ วิววิวเดี๋ยวเมื่อกี้ใครหลุดมาครับบอกมีเด็ก อ่ามีคนเห็นเด็กเอา เห็นเด็กกันยัง อันนี้อันนี้จะเป็นหัวเด็กครับ เห็นยังจมูกนี่ตา สิ่งที่ผมพยายามบอกคืออะไรครับ อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็น เรามาลองหาสิ่งใหม่ๆเข้าตัวเราเพื่อให้เราพิจารณาว่าไอ้สิ่งที่เราทำมันถูกหรือมันผิดหรือเราจะควรเปลี่ยนปรับเปลี่ยนยังไงเพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้นนะครับนั่นคือเป้าหมายของการ จัดการอบรมในวันนี้นะครับ
คุณนพดลจากทีมอยุธยานำเสนอแง่คิดเพื่อนำไปปฏิบัติได้เป็นอย่างดี ตอนนี้ก็มาถึงคิวหัวหน้าทีมอย่างคุณประมาณแล้วล่ะครับ
ครับนี่ผลสรุปคือต้นทุนที่ว่าเราลดเมล็ดพันธุ์ลดลดปุ๋ยลงมาแล้วนะเราจะอยู่ที่ สามพัน กว่าบาทถ้าท่านทำไม่เกิน สามพันห้าร้อย ท่านอยู่ได้
การถ่ายทอดความรู้ในแง่ความปลอดภัยในการใช้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชครั้งนี้ของทีมอยุธยาถือว่ามีเนื้อหาที่เยอะเกินไปไม่สอดคล้องกับเวลาที่มีจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ไม่สามารถถ่ายทอดความรู้ได้อย่างเต็มที่
แล้วมาดูคุณสมบัติของข้าวกันทีนี้ผมจะเอาข้าวใส่ลงไปนะครับเอาข้าวใส่ลงไปในนี้ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอมันตกตะกอนนิดนึง สิ่งที่ผมจะบอกกับการสาธิตอันนี้ให้ดูก็คือว่านะครับจริงๆแล้วเนี่ย ข้าวเนี่ยมีคุณสมบัติบางอย่างในการดูดซับสารเคมีนะครับเขาถึงบอกว่าให้เราเอาน้ำซาวข้าวไปล้างผัก
โอ้โห คุณนพดลจากทีมอยุธยามีการทดสอบคุณสมบัติของข้าวให้ดูด้วย ถือว่าชัดเจนและเข้าใจง่ายมากๆเลยนะครับ การถ่ายทอดความรู้ในครั้งนี้ทางทีมพระนครศรีอยุธยาก็ได้มีการปฏิบัติในการฉีดพ่นสารให้กับเกษตรกรที่มาได้รับชมกันแบบใกล้ชิดเลยล่ะครับ
คือชุดนี้จะปลอดภัยครับ มี มีแว่นมีแว่นกันเข้าตา มีกันฝุ่นละอองทางเข้าทางลมหายใจเข้าทางปากได้นะครับ
หลังจากทดสอบฉีดพ่นสารเสร็จสิ้นไป คราวนี้มาฟังความรู้สึกของอาสาสมัครที่ทดสอบฉีดพ่นสารในครั้งนี้กันครับ
แล้วมันต่างกันไหมครับระหว่างใช้หน้ากากกับใช้ผ้าผ้าสีขาวๆที่
ต่างกันที่เราไม่ท้อแดดอีนั้นมันออกดำๆนะอีมันขาวแล้วก็กันยาได้ทั้งสองอย่าง
อ๋อ
การถ่ายทอดความรู้ในช่วงท้ายของวันนี้ทางทีมพระนครศรีอยุธยาก็ได้ออกแบบคล้ายๆกับโต๊ะสัมมนามีการถามตอบสลับกับการให้ความรู้ในแบบต่างๆ
อ่าเดี๋ยวผมลองถามคุณคุณลุงสมนึกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้โรคโรคพืชเราเนี่ยที่ที่เรามีอยู่ในในนาข้าวเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากอะไรบ้างครับ
ครับ สำหรับโรคพืชนะครับสำหรับข้าวเรา มันก็มีหลายสาเหตุด้วยกันนะครับ ก็มาจาก จุดใหญ่ๆก็คือแมลงเป็นตัวเป็นพาหะนะครับ
เอาละครับสำหรับตอนนี้การถ่ายทอดความรู้ในภารกิจที่สองของทีมพระนครศรีอยุธยาก็เสร็จสิ้นลงแล้วตอนนี้ไปรับฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการทั้งสี่ท่านกันเลยครับท่านที่หนึ่งคุณชัยวัฒน์วัฒนชัยจะมาคอมเมนต์ในหัวข้อเนื้อหาการอบรมถูกต้องสร้างสรรค์
ผู้ถ่ายทอดได้ให้ความรู้ตั้งแต่เรื่องของเมล็ดพันธุ์เรื่องของต้นทุนเรื่องของการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ
ท่านที่สองดร.ประกรณ์สุจเรจะมาคอมเมนต์ในหัวข้อจำนวนผู้เข้าอบรมถูกต้องตามจำนวนและเงื่อนไข
ภาพรวมวันนี้เนี่ยจากจำนวนผู้เข้าร่วมนะครับในการสัมมนาหรืออบรมในวันนี้เรามีทั้งหมด จากที่เราได้บันทึกมาเนี่ยมีทั้งหมด เก้าสิบห้า ท่าน ก็ถือว่าใกล้เคียงจากเป้าที่วางไว้เราวางไว้ประมาณ หนึ่งร้อย ท่าน ขาดไปนิดหน่อยนะครับ
ท่านที่สามคุณสุรศักดิ์ซิมตระกูลจะมาคอมเมนต์ในหัวข้อการสื่อสารและการนำเสนองาน
อันหนึ่งที่ท่านพลาดนิดนึงก็คือ พอเยอะบางทีมันคุมเวลาไม่ได้นะครับ
ท่านที่สี่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพนมาตรีวรรณกุลจะมาคอมเมนต์ในหัวข้อความสามารถในการบริหารและควบคุมงานของทีม
ในส่วนของการจัดเสวนาเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่ทำให้คนได้เข้ามามีส่วนร่วมนะคะ แต่เราต้องเปิดเวทีให้กว้างกว่านี้นะคะ เราเราคุยกันห้าคนไม่ได้นะคะ เราต้องหันมาดูผู้ชมนะคะ หรือหันมาดูผู้ฟังอีกร้อยท่านว่าเขายังอยู่กับเราหรือเปล่า เพราะฉะนั้น โดยภาพรวมทั้งหมดเนี่ยในการที่เราจะถ่ายทอดเทคโนโลยีเนี่ยนะคะมาจะขอใช้คำว่าเราต้องเอาผู้ฟังให้อยู่
รับฟังไปแล้วกับคอมเมนต์จากคณะกรรมการซึ่งตอนนี้คณะกรรมการแต่ละท่านก็มีคะแนนอยู่ในใจแล้วละครับไปลุ้นพร้อมๆกันครับว่าทีมพระนครศรีอยุธยาจะได้คะแนนในภารกิจนี้เท่าไหร่
ถ้าพร้อมแล้ว ชูป้ายครับ
ออกมาแล้วครับสำหรับคะแนนของทีมสุพรรณบุรีโดยได้รับคะแนนดิบจากคณะกรรมการถึงสามสิบห้าคะแนนซึ่งต้องนำคะแนนนี้ไปเปรียบเทียบกับทีมพระนครศรีอยุธยาสรุปคะแนนประจำสัปดาห์เมื่อนำคะแนนดิบของทั้งสองทีมมาเปรียบเทียบกันทีมสุพรรณบุรีได้สามสิบเจ็ดคะแนนทีมพระนครศรีอยุธยาได้สามสิบห้าคะแนนดังนั้นทีมสุพรรณบุรีได้คะแนนดิบเยอะกว่าจึงชนะไปในภารกิจที่สองนี้รับไปสามสิบคะแนนเต็มและทีมพระนครศรีอยุธยารับไปยี่สิบห้าคะแนน สรุปคะแนนรวมทั้งหมด ทีมสุพรรณบุรีมีคะแนนสะสมอยู่ สี่สิบห้า คะแนน สามารถเอาชนะในการถ่ายทอดความรู้ในภารกิจที่สองไปได้ รับเพิ่มอีก สามสิบ คะแนน รวมเป็น เจ็ดสิบห้า คะแนน ทีมพระนครศรีอยุธยามีคะแนนสะสมอยู่ ห้าสิบ คะแนน แต่พลาดท่าแพ้ในภารกิจที่สอง ทำให้ได้รับคะแนนเพิ่มเพียง ยี่สิบห้า คะแนน รวมเป็น เจ็ดสิบห้า คะแนน ผ่านไป เก้า สัปดาห์ ทั้งสองทีมมีคะแนนรวมทั้งหมดเท่ากันที่ เจ็ดสิบห้า คะแนน